เริ่มตั้งแต่วันที่ 11 กันยาหลังแถลงนโยบายใช่ไหมฮะก็แปลว่าเดือนนิดๆนะฮะแต่
ครับ ใช่ครับ ฮะ
ไม่ได้นั่งนิ่งเลยนะ
ครับ
ตอนแรกๆก็เหมือนจะโอ้โหต้องทำงานตามแผนงานอะไรต่างๆลงหาพื้นที่ลงหาประชาชนแก้ปัญหาที่ตามรถแมพที่จะทำแต่หลังๆเกิดเหตุเยอะ
ครับ ใช่ครับมันมีวิกฤตเข้ามาซ้อนเยอะนะฮะทั้งวิกฤตภายในประเทศและล่าสุดก็คือวิกฤตระดับโลก
ครับ เยอะ ระดับโลกที่กระทบกับคนไทย
นะครับ ครับ
และกระทบกับแรงงานไทยคนไทยและน่าจะกระทบกับ ยุทธศาสตร์ของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจด้วย
ใช่ครับ
เพราะมันเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของทั้งราคาน้ำมัน
อืม
ทั้งการส่งออกทั้งท่องเที่ยว
ครับ ใช่ครับ
ที่จะเป็นเงินตราเข้ามาประเทศนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราละเลยการ อะไรไม่สนใจสถานการณ์โลกไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับ
นะครับและตอนนี้ทุกสายตาทุกคู่จับอยู่กับ สงครามกลางเมือง
ครับ
ของอิสราเอลที่กลุ่มไหนนะครับ
ใช่ครับ กลุ่มฮามาสนะครับ
กลุ่มฮามาส กลุ่มฮามาสที่เป็นใคร
กลุ่มฮามาสนี่จริงๆก็คือเป็นชาวปาเลสไตน์กลุ่มหนึ่งนะครับ ที่แยกตัวออกมาแล้วก็เหมือนกับว่ามีกองกำลังของตัวเองนะฮะต่อสู้กับอิสราเอลเพื่อขับไล่นะครับ
ครับ มีความเชื่อกัน
ครับ
ในทางศาสนา
ครับ
ของอิสลามนะแล้วก็บอกว่า ทางอิสราเอลเนี่ยไปแย่งพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เขา
ใช่ครับ
ที่เยรูซาเล็ม
ครับ
แล้วมัสยิด
ครับ
นะฮะ
มัสยิดอัลอักซอนะครับเป็นมัสยิดที่มีความสำคัญลำดับ3ของคนมุสลิมทั่วโลกเลยนะครับ
ครับนะ ครับ ใช่อันนี้แหละเขาบอกว่าไปแย่งพื้นที่เขา
ครับ
นะครับแต่อิสราเอลก็บอกว่าเป็นพื้นที่เขา
ฮะ
นะชาวยิวอิสราเอลยิว
ครับ
มันเป็นสงครามศาสนาที่มีมาเนิ่นนาน
ใช่ครับ
นะครับจนกระทั่งอิสราเอลซึ่งได้รับแรงสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกานะ
ฮะ
เข้าไปยึดพื้นที่และก็ ฮามาสเหมือนคนชนกลุ่มน้อย
ครับ
นะครับทีนี้ที่จ้องจับตาว่าสงครามที่ปะทุเกิน1อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันจะกลายเป็นสงครามอ่าวรอบใหม่หรือไม่
อืม
นะเพราะถ้าเกิดเป็นสงครามอ่าวตอนเหมือนอิรักเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
อันนั้นอันตรายนะ
อันตรายครับ
ครับ
ทั้งเรื่องของความรุนแรงและผลกระทบ
ตอนนั้นเนี่ยราคาน้ำมันพุ่งไปสูงเลย
ใช่ครับ
นะครับเพราะอิรักเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตน้ำมัน
ครับ
แม้ อะไรอิสราเอลไม่ใช่ประเทศผลิตน้ำมันแต่เป็นเส้นทางผ่าน
ครับอืม
นะครับของเรือขนส่งสินค้าและอื่นๆนี่ครับที่ทำให้ทั่วโลกต้องจับตามองนะครับ
ครับ
ไปดูนะครับที่บอกว่าฮามาสกับอิสราเอลเนี่ยเขามีประวัติศาสตร์ ขึ้นมานานนะที่ขัดแย้งกันมานานนะครับ
ครับ ใช่ครับ
อิสราเอลนะครับมีประชากรเพียง10 ล้านคนใช่ไหม
10 ล้านคนเท่านั้นเองนะครับ
ไม่เยอะนะฮะ
ครับแต่ว่าประชากรของเขาเนี่ยมีคุณภาพนะครับการศึกษาสูงนะฮะแล้วก็เป็นประเทศที่ใช้เทคโนโลยีสูง
อิสราเอลนี่บางส่วนเนี่ยเขามาจากที่ตอนที่เขาถูกอะไรฮะ
ใช่ครับ อืม
sanction
ครับ
ในเยอรมันใช่ไหม
ครับฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตอนนั้นนะครับ
ตอนที่สงครามโลกครั้งที่ 2นะฮะ
ครับโดยนาซีเยอรมันนะครับแล้วก็มีการอพยพมาแล้วก็มายึดดินแดนตรงเนี้ย
ครับนะ มาอยู่ที่เนี่ย เขาบอกว่าชนชาติยิวเนี่ยเป็นคนชาติที่ฉลาด
ครับ
และก็ถือครองเรื่องเศรษฐกิจผู้ว่าการ ธนาคารกลางสหรัฐหลายคน
ครับครับ
นะมีเชื้อชาติยิว
ครับ
นะเป็นคนฉลาดเรื่องคิดเลขเก่ง
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่ก้อบอกนะครับเป็นคนมีคุณภาพ
ครับ
เขาเลยทำไอ้บรรดาอะไรนะฮะเขาเรียกว่ายึดเรื่องเศรษฐกิจทั้งหมดในดินแดนแห่งนี้
ใช่ครับ
นะครับ
อืมซึ่ง
ฮามาสก็เลยกลายเป็นชนกลุ่มน้อยจริงๆอย่างที่บอกนะครับ
ครับ ครับซึ่งดินแดนเนี่ยเดิมชาวปาเลสไตน์เขาอยู่ก่อนแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการมาสู้รบกัน
อ่า อ่า
ชาติอาหรับก็เข้ามาร่วมวงด้วย
อ่า
นะครับแต่ว่ารบกันมาหลายรอบอาหรับแพ้ตลอดนะฮะ
ก็ ครับแพ้เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับอิสราเอลนี่มีลูกพี่ใหญ่
อ่า ใช่ครับ
ลูกพี่ใหญ่คือใคร
ก็คือสหรัฐ
ตอนหลังๆเนี่ยนะครับก็ตอนหลังๆเนี่ยอิสราเอลเนี่ยเขามีปัญหากับอิหร่านเยอะนะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืมใช่ครับ
อิหร่านเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากรัสเซีย
ครับ
มันก็เป็นสงครามที่สงครามตัวแทน
อ่าครับ
ใช่ไหม สงครามตัวแทนตอนนี้เนี่ย อิหร่านเนี่ยหลายๆคนบอกอิหร่านออกมาปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้อยู่เบื้องหลังฮามาสแต่พี่กอล์ฟสงสัยไหมมีทหารอยู่เท่าไหร่
ใช่ครับ อืม ก็ไม่เยอะครับนะ
20,000 ถึง 25,000นะ
20,000หลักหมื่นครับใช่ครับ
อาวุธก็ไม่ได้เยอะ
ครับคือวันที่เปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งแรกเนี่ยถือว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็ช็อกโลกนะครับเพราะว่ายิงจรวดขีปนาวุธเนี่ยประมาณเกิน
ครับ ครับ
5,000 ลูกนะฮะ
แล้วมาจากไหน
เขาก็บอกว่าเอามาจากไหนนะฮะ
และตอนนี้ยังสู้ยืดเยื้อ
ใช่ครับ
แล้วก็เชื่อว่า ทางฮามาสก็ประกาศใช่ไหมว่าเขายังมีอาวุธคลังแสงอีกเยอะ
ครับ ยังมีอีก คือตอนนี้ถึงแม้ว่าจะค่อนข้างชัดเจนว่าไม่ได้ส่งเข้าไปเป็นลูกๆนะฮะเป็นเรือเป็นอะไรเข้าไปที่ฮามาสเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งอยู่ในฉนวนกาซาเนี่ยแต่เขาก็เชื่อว่าน่าจะมีการส่งอุปกรณ์เข้าไปแล้วก็ทางนี้ก็ไปประกอบกันเอง
โอ้ ประกอบกันเองอาจจะสะสมไว้นาน
ครับ ใช่ครับ
หลังจากที่เพลี่ยงพล้ำมาตลอดในประวัติศาสตร์
ใช่ครับ
เขาบอกว่าครั้งหลังสุดก่อนครั้งนี้นะ
ครับ
แค่ทำสงครามกัน6-7 วันอาทิตย์เดียวจบ
ครับ อืม
เพราะอิสราเอลเนี่ยเข้าไปจัดการกวาดล้างตอนนี้อิสราเอลก็เห็นว่าเขามีอาวุธเยอะเข้าไปผีผามฐานตายหมด
ครับ ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยอาจจะเป็นการยืดเยื้อหรือไม่
ครับ
แต่นั่นหมายความว่ามันต้องมีคนให้อาวุธฮามาสอ่ะ
ใช่ครับ
จะเป็นใครลูกพี่ใหญ่
<laughs> อืม ครับ
เขาบอกว่าลูกพี่ใหญ่เนี่ยนะครับของกลุ่มนี้กลุ่มปาเลสไตน์กลุ่มฮามาส มันมีอยู่2คนเท่านั้นเอง
ครับ
คืออิหร่านกับอียิปต์
อืม
2 อเนี่ย
ครับสองอ
นะครับส่วน
นะครับ
อิสราเอลก็มี1 อ
ครับ
อเมริกา
อเมริกา
นะครับ
อืม
ไปดูรากเหง้าความขัดแย้งก่อนครับพี่ก๊อฟเป็นยังไงครับ
ครับ ครับ ก็คือทาง ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับต่างอ้างความชอบธรรมเหนือกรุงเยรูซาเล็มอย่างที่พี่ช้างพูดตอนแรกเนี่ยนะครับเยรูซาเล็มเนี่ยก็คือเมืองศักดิ์สิทธิ์ทั้งของชาวยิวและของชาวมุสลิมจริงคือคริสต์ด้วยนะครับก็คือเหมือนกับว่าเป็นจุดเริ่มต้นก่อกำเนิดของทั้งสามศาสนานะครับแล้วก็มีการเหมือนกับแย่งครอบครองกัน
ครับ ครับ
อิสราเอลเนี่ยอ้างว่ากรุง เยรูซาเล็มทั้งหมดเนี่ยเป็นเมืองหลวงของตัวเองซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ย้ายไปแล้วนะฮะคือเมืองหลวงไปอยู่ที่นี่เลยนะครับส่วนปาเลสไตน์บอกว่ากรุงเยรูซาเล็มตะวันออกเนี่ยเป็นเมืองหลวงของรัฐปาเลสไตน์ครับ
ย้ายไปแล้ว ก็เป็นการอ้างกันนะครับ
ครับ อิสราเอลนะครับก็พยายามที่จะไปยึดครองตรงเวสต์แบงค์นะครับแล้วก็เคยมีอย่างที่พี่ช้างเล่าคือเรื่องสงคราม6วันนะครับเมื่อปี
ครับ
2510 นะครับตอนนั้นก็ทำให้ชาวปาเลสไตน์เนี่ยเขาอยู่ในเขตเวสต์แบงก์นี่อยู่แล้วนะครับก็เลยโดนปกครอง
ครับโดนปกครองเพราะอิสราเอลเนี่ยเขาหนึ่งอย่างที่พี่
ซ้อนโดยอิสราเอลนะครับ
ก๊อฟบอกนะว่าเป็นชนชาติที่ค่อนข้างมี
ครับ
คุณภาพและมีแบ็คดี
ครับ ใช่ครับ
อเมริกาส่งอาวุธให้ไหม
ใช่ครับแน่นอนครับครับ
ก็ดูนะพอเกิดสงครามเกิดขึ้นเนี่ย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วกองทัพเรือสหรัฐ
ไปเลย
ไปเลย
ใช่ครับ
ไปไม่ใช่แค่ลำเดียวนะไปเป็นกองทัพเลยนะแปลว่าการไปเนี่ยเขาไม่ต้องไปทำอะไรนะไปข่มขู่อะ
กลับไปเยอะแยะ ใช่ฮะ ครับ
ไปข่มขู่ว่าไอ้ลูกพี่ใหญ่ไม่ว่า2 อเนี่ย
อืม
อย่าไปสนับสนุนนะ
อืม
ถ้าสนับสนุนโดนนะ
ใช่ครับ
นะเพราะว่าสุดท้ายแบ็กออย่างอเมริกาเนี่ยสนับสนุนอิสราเอลชัดเจน
ครับ
นั่นคือยุทธศาสตร์ในการที่ทำไมสหรัฐต้องเคลื่อนทัพเขาไม่ได้หวังว่าจะทำสงครามหรอก
ครับ
แต่เป็นการกดดันนะฮะ
ครับคือว่าจริงๆแล้วเขามองว่าจริงๆในส่วนของฮามาส
ครับ
ในฉนวนกาซาเนี่ยคือจริงๆกำลังน้อยคือเขาทำอะไรไปเนี่ยก็คือแป๊บเดียวก็จบเพียงแต่ว่าต้องไปสกัดพวกที่จะเข้ามาฉวยโอกาส
ครับ แป๊บเดียวก็จบ เข้ามาช่วยนี่แหละที่บอกนะครับตรงนี้นะครับที่บอกว่า
มาช่วยมาอะไรเนี่ยนะครับ ครับ
อเมริกาก็ต้องทำสิ่งนี้เพื่อที่สกัดอิหร่านหรืออียิปต์เข้ามาช่วยนะครับซึ่งอียิปต์นี่เงียบเลยนะ
ครับ ครับ เงียบเงียบครับครับ
เงียบแต่อิหร่านนี่ออกมาปฏิเสธ
ใช่ครับ
ว่าตัวเองไม่ได้อยู่เบื้องหลังนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าจุดที่ตอนแรกเนี่ยที่เป็นนะเราไปดูแผนที่นะฮะจุดโจมตีแรกที่ฮามาสโจมตีอิสราเอลนะฮะ
ครับ ครับ
โอ้โห เขาส่งกองกำลังส่งอะไรก็ไปเยอะนะฮะ
ใช่ครับคือทีแรกบอกว่าเป็น homemade bomb หรือเปล่าเป็นแบบคล้ายๆระเบิดแสวงเครื่องนะฮะเขาบอกจริงๆไม่ใช่เพราะว่าบางจุดนี่มันยิงไกลเป็นหลายสิบกิโลหรือเป็นร้อยกิโลหรือเปล่า
ครับ จู ยิงแบบขีปนาวุธเลย
ใช่ครับอืม
มีคนไทยนะผมเห็นภาพคนไทยเขาถ่ายรูปตอน
ครับ
กลุ่มฮามาสยิงขีปนาวุธเนี่ยไปตอนกลางคืนมันเห็นเป็นลูกไฟฮะ
ใช่ครับ
นั่นแหละโอ้โห ยิงแบบเป็นชุดใหญ่เลยนะไม่ใช่ยิงพลุนะ
ครับ ใช่ฮะ
ยิงเป็นชุดใหญ่เลยนะครับฮามาสเขาประกาศว่าไงครับ
ครับก็บอกอย่างนี้ครับบอกว่าแกนนำกลุ่มฮามาสนะครับบอกว่าฮามาสเนี่ยเตรียมจรวดไว้ในคลังแสงฮะในจำนวนที่เพียงพอต่อการทำสงครามยืดเยื้อ
ครับ นี่ไง
นี่ฮะ
เห็นไหมแปลว่าเขามีอยู่แล้วเขาสั่งสมมานานพอสมควร
ครับ ใช่ครับ และปฏิบัติการครั้งนี้ที่มันมีความแปลกก็คือว่าเขาไปจับตัวประกันที่เป็นชาวต่างชาติเยอะที่ไม่ใช่คนอิสราเอล
ครับ
เขาก็เลยมาประกาศด้วยว่าจะใช้ตัวประกันในการต่อรองให้ปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์
อันนี้ออกมาแล้วนะ
นะครับ ฮะที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในภายในเรือนจำของอิสราเอลนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยถูกคุมขังอยู่ในสหรัฐนี่นะฮะ
ครับ เขาบอกว่าโดย
ส่งสัญญาณเลย
และบอกนะผู้นำสูงสุดของฮามาสนี่บอกว่าแต่จะไม่มีการแลกเปลี่ยนนักโทษ
ครับ ครับ
จนกว่าการต่อสู้จะสิ้นสุดลง
ในแสดงเขามั่นใจมากนะฮะ
มั่นใจว่าเขาเหนือกว่า
ครับ ใช่ครับ
นะฮะตอนนี้แต่ตอนนี้เนี่ยตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ย อิสราเอลเนี่ย
ครับ
ส่งขีปนาวุธส่งกองกำลังเนี่ยนะเข้าไปถล่มในเขตเวสต์แบงก์นี่
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งเป็นที่มั่นของกลุ่มฮามาสเนี่ยเยอะมาก
ครับผมฉนวนกาซานะครับแล้วก็คือใช้กองกำลังภาคพื้นดินเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็พยายามกดดันทุกอย่าง
ฉนวนกาซาฉนวนกาซาโทษที ครับ ฮะ
ตัดน้ำตัดไฟนะครับตัดพลังงานนะฮะ
ฮะ ฮะ
แล้วก็เบนจามินเนทันยาฮูฮะนายกรัฐมนตรีอิสราเอลก็ประกาศครับบอกว่าเมื่อสิ้นสุดสงครามศัตรูของเราจะรู้ว่าการโจมตีอิสราเอลเป็นความผิดพลาดครั้งร้ายแรงฮะ
ครับ ครับซึ่ง
แล้วก็สิ่งที่จะทำเนี่ยก็คือจะสะท้อนจากรุ่นสู่รุ่น สถานที่ใดก็ตามที่ฮามาสปฏิบัติการอยู่จะกลายเป็นซากปรักหักพังเลย
นี่กะกวาดล้างนะ
กวาดล้างเลยใช่ครับ
แบบนี้เนี่ยคือแบบไม่เอาไว้รัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลว่าไงครับ
ใช่ครับ ครับ ครับบอกว่าฮามาสจะได้รับการเปลี่ยนแปลงตามที่ต้องการและฉนวนกาซาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะฮะเขาก็เล่าแผนว่าจะเริ่มรุกทางอากาศจากนั้นจะรุกภาคพื้นดิน
ครับ
และจะควบคุมพื้นที่ให้ได้ตั้งแต่วันที่ 2นะครับ
ครับ หลังจากที่อเมริกาเนี่ยครับส่งกองทัพเรือไปเพื่อสกัดกั้นคนเข้าไปช่วยเหลือ
ครับ ใช่ครับ
ฮามาสเนี่ย
ครับ
ก็มีการประเมินว่าศึกนี้อาจจะไม่ยืดเยื้อแต่ไม่จบง่ายแน่ๆเพราะอะไรครับพี่ก๊อฟ
ไม่ยืดเยื้อ ใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้เขากังวลเรื่องของสงครามก่อการร้ายเพราะว่าถ้าเผื่อสู้กันด้วยกำลังแบบเผชิญหน้าเนี่ยฮามาสสู้ไม่ได้อยู่แล้วทุกทางทุกประตู
ต้องหนีไปเป็นการต่อสู้ใต้ดิน
นะครับ ใช่ครับใช่ครับก็รบแบบกองโจรนะครับสู้แบบการก่อการร้าย
ครับ
นะครับแล้วก็กระทบความสัมพันธ์นะฮะเรื่องนี้จะกระทบความสัมพันธ์ของตะวันออกกลางกับอิสราเอลด้วยนะครับประเทศมุสลิมเนี่ยไม่ยอมให้อิสราเอลยึดครองพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับทั้งเยรูซาเล็มมัสยิดอัลอักซอนะฮะฮามาสอาจจะลอบโจมตีด้วยขีปนาวุธแล้วก็ใช้สงครามก่อการร้าย
ครับ และมีคนส่งเสบียงให้ฮามาสไหม
มีแน่นอนครับ
ถ้าเป็นกองโจรเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะก็2อต้องจับตา 2อที่บอกนะครับ
ครับ ครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่า ไอ้เรื่องสงครามครั้งนี้เนี่ยอาจจะกลายเป็นสงครามเย็นและเป็นสงครามตัวแทน
ครับ ครับ
โดยที่ลูกพี่ใหญ่ ต้องบอกว่าอิหร่านกับอียิปต์ไม่ใช่ลูกพี่ใหญ่
ครับ
ลูกพี่ใหญ่ที่จะเข้ามีบทบาทนั่นก็คือจีนและรัสเซีย
ใช่ครับ
จะเป็นสงครามที่ปะทะกันทางอ้อมกับอเมริกาจริงไหม
จริงครับคือตอนนี้ก็มีการประเมินว่าถ้าเผื่อ เรื่องนี้เนี่ยขยายวงเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นว่าตอนนี้โลกเผชิญ3สนามรบนะครับคือ3สนามความขัดแย้งเนี่ยจุดแรกก็คือยูเครนที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ ยูเครน ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนะฮะ
ก็เป็นพื้นที่ของยุโรปนะครับจุดที่2ก็คือในทะเลจีนใต้ซึ่งหึ่มๆกันมาตลอด
ครับ ซึ่งไต้หวัน
ไต้หวันจีนนะฮะแล้วก็ประเทศรอบๆนั้นแล้วก็สหรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ไต้หวันนี่แหละ ครับ สหรัฐเนี่ยไป back up ไต้หวัน
และครับ ใช่ครับแล้วก็ล่าสุดก็คือที่ตะวันออกกลางนี่แหละฮะนะก็เป็น3 พื้นที่
เป็นว่าสามมุมเลยนะ
ใช่3มุมเลยนะครับ
ก็ตอนนี้คือสภาพแบบนี้เนี่ยครับมันก็ทำให้แบบว่าโลกไม่สงบ
ครับ
สงบไหม
ไม่สงบครับ
เพราะเรายังอยู่ในระหว่างการอาการหวาดกลัว
ครับ
และจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจอีกเยอะนะครับดร.สุรชาติบำรุงสุขเขาวิเคราะห์เรื่องนี้ไงว่าไงครับ
ครับ ครับคือเขามองว่าเรื่องนี้ไม่จบง่ายแน่นะครับเพราะว่า คนยิวเนี่ยคือเสียชีวิตจำนวนมากนะฮะเกินพันศพไปแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อหลายวันก่อนนะครับ
อืม อืม ตอนนี้หลายพันแล้วนะ
ใช่ตอนนี้หลายพันแล้ว
รวมทั้งคนไทยด้วยนะ
ก็เลย ใช่ครับใช่ครับก็เลยงานนี้คือยังไงก็ไม่จบเพราะว่าต่างฝ่ายต่างสูญเสียคล้ายๆเลือดเข้าตา
อืม ครับ
นะครับก็บอกว่าความขัดแย้งชุดนี้ทับซ้อนกับสงครามยูเครน
อืม
ด้วยนะฮะแล้วก็ปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจโลกจะมีปัญหาอย่างที่พี่ช้างบอกนะครับแล้วก็เสี่ยงเกิดวิกฤตพลังงาน
อ่า อ่า
นะครับแล้วก็สหรัฐเนี่ยหนุนหลังจากอิสราเอลเนี่ยจะถูกดึงออกจากสงครามยูเครนด้วยหรือไม่
เนี่ยมันก็จะกลายเป็นไม่ใช่ว่าเชื่อมโยงฮะทั้งโลกเลยตอนนี้นะครับก็
นะเชื่อมโยงกันหมด ครับ แล้วก็ที่อาจารย์คาดการณ์ด้วยความกังวลอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากลุ่มติดอาวุธนะครับต่อต้านตะวันตกซึ่งอยู่ในตะวันออกกลางเนี่ยผมไปนับดูแล้วนะครับมีสื่อต่างประเทศด้วยนักวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยมีเป็น10กลุ่มนะฮะ
ตอนนี้ ครับ อืม ครับ อ่า อ่ะ
ถ้าอ่านอย่างนี้ฮะทั้ง
ทำไมสิ
ฮามาสนะครับ
อืม
เฮสบอลเลาะห์นะฮะในเลบานอนกลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนนะฮะกลุ่ม
อ่า ครับ อ่า
IS กลุ่มอัลกออิดะเดิมอะไรพวกนี้นะฮะ
อืม จะเข้ามา
อาจจะรุมกินโต๊ะ
รวมกินโต๊ะอิสราเอล
ใช่ครับ
นะครับก็ถือโอกาสนะฮะ การกินโต๊ะอิสราเอลนี่มันคือการแก้แค้นสหรัฐด้วยนะ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม อย่าลืมนะกลุ่มอัลกออิดะกลุ่มอะไรเงี้ยแค้นสหรัฐอยู่
ใช่ครับเพราะ
นะครับก็ต้องระวังนะครับ
สหรัฐก็เคยไปกวาดล้างเขานะครับ
ถูกนะครับทีนี้มาดูไทยนะฮะ
ครับ
มีการวิเคราะห์กันว่าท่าทีของไทยในการแก้ไขปัญหาหรือการแสดงท่าทีต่อเหตุการณ์นี้ไร้ซึ่งเอกภาพ
อืม
และรู้สึกว่านายกแรกๆไปทางกระทรวงต่างประเทศไปทาง
ครับ ใช่ครับ
จริงไหม
จริงครับก็คือก็มีการติติงท่านนายกนิดหน่อยนะครับว่าตอนช่วงแรกๆเนี่ยเหมือนการแสดงท่าทีเร็วเกินไป
ครับ ครับ ตอนไปประณามฮามาส
นะครับ ใช่ครับตอนนั้นเนี่ย
ตอนนั้นไปพูดเลยใช่ไหม
ใช่พูดเลยแล้วไปโพสต์ด้วยโพสต์ในโซเชียลมีเดียด้วย
จนกระทั่งกระทรวงการต่างประเทศต้องออกมาแก้
ใช่ครับต้องออกมาแก้
ว่าเราไม่ได้ประณามนายกไปประณามเรื่องของการใช้ความรุนแรง
ครับ
นะพอมีข้อความว่านายกไปประณามฮามาสเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลก็มีปัญหานะ
ใช่ครับเพราะว่าอย่างพรรคประชาชาติเนี่ยเขาเป็นพรรคของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นพี่น้องมุสลิม
ครับ พระมุสลิมล่ะ
นะแล้วก็ซุนนี
ครับ
ด้วยนะครับซุนนีเหมือนกับชาวปาเลสไตน์ครับอันนี้แหละก็เลยกลายเป็นเรื่องขึ้นมามีการออกแถลงการเรียกร้องให้รัฐบาลแสดงจุดยืนที่เป็นกลางในสถานการณ์ความขัดแย้งครับ
อ๋อ ครับ อืม ครับอันนี้ก็บอกและเขาบอกอีกว่ามีคนวิเคราะห์เยอะนะว่า
นะฮะ ครับ
นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลไทยไม่ควรใช้เพราะไทยเนี่ยนะโดนจับตัวประกันเยอะ
ครับ
แล้วก็มีผู้สูญเสียไม่ควรต่อรองผ่านอิสราเอลเขาให้ต่อรองผ่านใคร
ครับ คือจริงๆแล้วเขา จะคุยเนี่ยกับประเทศมุสลิมน่าจะดีกว่านะฮะทั้งอียิปต์นะครับแล้วก็ถ้าประเทศเพื่อนบ้านไทยคือมาเลเซียซึ่งเราก็ไปเยือนมานะครับท่านนายกก็ไปเยือนมาแล้วก็ที่มาเลเซียเนี่ยมีสถานทูตปาเลสไตน์
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อ่า
นะครับ ซึ่งทูตปาเลสไตน์เนี่ยก็คือดูแลไทยด้วยนะครับของฝั่งปาเลสไตน์นะครับแต่ไม่มีสำนักงานในประเทศไทยครับ
แต่ไม่มีสำนักงานในประเทศไทย คือดูแลภูมิภาคนี้อยู่ที่มาเลเซียแปลว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือกำลังจะบอกนะพี่ก๊อฟกำลังจะบอกว่าหลายคนบอกว่าให้ทางอ้อมเสียไปใช้ที่มาเลเซียหรือปาเลสไตน์หรือบางคนบอกว่าใช้อียิปต์
ครับ ครับ ใช่ครับ อียิปต์ไปเลยใช่ครับ
อียิปต์ไปเลยนะครับเราต้องดูนะเพราะตอนนี้เนี่ยเราไปดูประวัติศาสตร์หน่อยนะครับที่บอกว่า
ครับ
ตอนนี้เราเคยมีประวัติศาสตร์ตอนที่เขาขัดแย้งกัน
ครับ
ในปี 2555 ใช่ไหม
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเราพบเหตุการณ์ที่เราตอนนั้นคิดว่าเอ้ยเป็นคาร์บอมหรือเปล่า
ใช่ครับ
มีการใช้สารใช้ วัตถุอันตรายนะครับจะมาลอบสังหาร
ครับ ครับ
นะครับ
ตอนนั้นเป็นมีรัฐมนตรีของอิสราเอลมาแวะเยือนไทยคือจะ
ครับ
ไปดูแอร์โชว์ที่สิงคโปร์แล้วมาแวะเยือนไทยนะครับแล้วก็มีกลุ่ม คล้ายๆกับเป็นสายลับนะครับของประเทศในตะวันออกกลางเนี่ยซึ่งตอนหลังมาบอกว่าเป็นอิหร่านเนี่ยนะครับก็เข้ามาปฏิบัติการนะครับเข้ามาปฏิบัติการแต่ระเบิดผิดพลาดนะครับเป็นระเบิดซะก่อน
ครับ อิหร่าน ไประเบิดก่อน
นะแล้วก็พยายามจะหลบหนีนะครับแล้วก็
ไประเบิดตอนนั้นเอาระเบิดใส่แท็กซี่
ใช่ครับ
ครับว่าจะไปที่สถานทูตอิสราเอล
ครับ แล้วก็ พอระเบิดพลาดเนี่ยก็พยายามจะหลบหนีแล้วก็ไปปาระเบิดใส่แล้วก็โดนตัวเองขาขาดนะครับ
ครับ ตอนหลังก็ยังมี
ตอนหลังมีการไปจับกลุ่มชาวเลบานอนที่กลุ่มฮิสบุลเลาะห์ได้ด้วยนะครับนี่นะฮะ
อันนี้จับได้3คนเลยนะ
ครับผม
ปี57
ครับแล้วก็ปี
ปี 57
55ก็มีไปจับพร้อมกับปุ๋ยยูเรียสารแอมโมเนียมไนเตรตที่จะส่งไป
ซึ่งเป็นก่อระเบิดได้นะ
ใช่ครับ
อันนั้นอันตรายแปลว่าที่คุณหลายคนทักท้วงเนี่ยคือไทยเนี่ยอย่าเข้าไปเป็น take side ใครเพราะสุดท้ายเนี่ยอันตรายก็เกิดขึ้นประเทศไทยนะครับไปดูท่าทีนายกรัฐมนตรีก่อนหน้านี้หน่อยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
นายกรัฐมนตรีพูดตั้งแต่วันที่11ตุลาคมว่าไงครับ
ครับอันนี้มีการพูดเรื่องที่คนไทยถูกจับเป็นตัวประกันนะครับบอกว่าฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายการทูตมีความสัมพันธ์กับบุคคลหลายๆรัฐบาลนะฮะได้ต่อสายตรงพูดคุยกันเรื่องนี้เป็นเรื่องความมั่นคงจึงขอไม่เปิดเผยในรายละเอียดแต่ขอให้มั่นใจว่าทุกทางที่ดำเนินการอยู่พยายามทำทุกอย่างแล้วและจะพยายามอย่างสูงสุดนะฮะ
ครับ ครับ
โดยเน้นเรื่องอิสรภาพและความปลอดภัยของผู้ถูกจับกุมตัวเป็นสำคัญครับ
ครับก็ ดีแล้วที่ไม่ต้องบอกรายละเอียดเรื่องการทูตเนี่ยต้องเป็นความลับนะเป็นความลับโดยมุ่งเน้นเรื่องของความปลอดภัยของคนไทยเป็นหลักนะไม่ว่าจะเป็น
ครับ ใช่ครับ ครับ
อะไรคนไทยในต่างประเทศหรือคนไทยในประเทศเพราะเวลาเราทำเนี่ยไม่ได้มีผลกับเฉพาะคนไทยต่างประเทศนะที่อยู่ในอิสราเอลอย่างเดียวแต่มีผลคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยด้วยเพราะอาจจะมีกลุ่มที่เราไปประณามเขาเนี่ยโกรธแค้นเราว่าเรา take side
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วมาก่อการร้ายเพราะบทเรียนที่พี่ก๊อฟเล่าให้ฟังนะฮะปี5ปี57มีแล้ว
ครับ มีมาแล้วใช่ครับ
นะครับ
เนี่ยนะฮะแล้วก็มีอาจารย์สราวุธอารีอันนี้เราไปคุยมาครับเป็นผู้อำนวยการศูนย์มุสลิมศึกษานะครับของจุฬานะครับก็บอกว่าจริงๆไทยเนี่ยพยายามเจรจาจากหลายกลุ่มนะฮะโดยอาจารย์เขาแนะนำว่าให้ไปเจรจาทางอ้อมอย่างที่พี่ช้างว่าเนี่ยนะครับก็คืออียิปต์กับกาตาร์
ครับ ครับ
นะครับเพราะสองประเทศนี้คือ ไม่ได้เกิดวิกฤตจากสงครามนะครับแล้วก็เป็นมีบทบาทเป็นคนกลางที่ดีได้
คือ
นะครับ
หลายครั้งอียิปต์เนี่ยไปคุยให้
ครับ
นะฮะเวลาเกิดเหตุใช่ไหมนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ไปดูแผนรับมือดีกว่านะเพราะว่ากระทบกับเราแน่ๆตอนนี้สิ่งที่ทุกคนกังวล
ครับ ครับ
ว่าเอ๊ะมันจะกระทบกับวิกฤตพลังงานไหม
ครับ
กระทรวงพลังงานเขาก็เลยเตรียมรับมือนะโดยการสร้างความมั่นคงทางพลังงานบอกว่าต้องสำรองพลังงานให้ได้2
ครับ
เดือน
2 เดือนนะฮะ
2 เดือนนะครับน้ำมันเนี่ยน้ำมันดิบต้องได้
33 วัน
33 วันแต่เท่าที่ผมทราบตอนนี้เนี่ยของกลุ่มปตท.เนี่ยเขาสำรองไว้70วันนะ
ครับ ครับ 10 วันเลยครับ
ตั้งแต่สงครามยูเครนเนี่ย
อ๋อครับ
นะฮะเขามีทั้งคลังน้ำมันและก็เรือ
ครับ
เขามีแผนอยู่แล้วแปลว่าเขาถ้าเขาเพิ่มเติมนะไม่น่าจะมีปัญหา
อืม ครับ
ในการความมั่นคงนะแต่ราคาเนี่ยเขาคุมไม่ได้
ครับ
ราคานี่เราต้องดูนะว่าหลังจากนี้ราคาน้ำมันโลกเนี่ยมันจะสูงขึ้นไหมทั้งเรื่องของสงคราม
ครับ ครับ
และเรื่องของ หน้าหนาว
หน้าหนาวด้วยที่ช่วงใกล้ปีใหม่เนี่ยนะครับ
ที่จะเกิด ขึ้นในช่วงนี้แล้วก็
ครับ ก็มีการสำรองแก๊สด้วยนะครับแก๊สหุงต้มในครัวเรือนก็ต้องสำรองด้วย
เนี่ย ครับ จะได้กี่วันฮะ
21 วันครับ
21วันนะแก๊สทีนี้ไปดูนะผลกระทบนะเรื่องการค้าไปดูเรื่องการค้าของไทยกับอิสราเอลหน่อยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
คู่ค้าของเราเนี่ย เป็นอันดับ40ของไทยนะอิสราเอลนะ
ใช่ครับครับเป็นอันดับ6ในตะวันออกกลางนะครับ
ครับ
8 เดือนแรกของปีนี้นะครับก็คือถึงเดือนสิงหานะครับมูลค่าการค้ามูลค่าถึง856ล้านดอลลาร์นะครับไทยส่งออกไปถึง545ล้านนะครับนำเข้าเพียง311 ล้านดอลลาร์
ครับ คือเราได้เกินดุล
ได้เกินดุลนะครับ
เกินดุลอยู่100 กว่าล้านเหรียญ
ครับก็ถือว่าเป็นตลาดที่สำคัญของเรา
นะครับ
นะฮะสินค้าส่งออกจากไทยไปอิสราเอลก็เช่นรถยนต์และส่วนประกอบนะฮะอัญมณีและเครื่องประดับนะครับอาหารทะเลกระป๋องและแปรรูปนะฮะไม้และผลิตภัณฑ์ไม้และก็ข้าวครับ
แล้วก็เรานำเข้าจากอิสราเอลนี่
ครับ
มีเครื่องเพชรพลอยคือเราเอานำเข้ามาแล้วเราเจียระไนกลับส่งไป
ครับ
นะครับเพราะเรามีฝีมือ
ครับแล้วก็ยากำจัดศัตรูพืชนะครับเครื่องจักรไฟฟ้าส่วนประกอบแผงวงจรซึ่งอันนี้เป็นงานถนัดของอิสราเอลเขานะครับ
นะครับ ในระหว่างสงครามก็คาดหมายว่า มันจะกระทบกับการค้าระหว่างไทยกับอิสราเอลในตรงนั้นนะเพราะว่าแน่นอนแล้วครับพอเกิดภาวะสงครามเนี่ยมันมูลค่าการค้าจะลดลงนะครับ
ครับ ครับ
ก็คาดการณ์กันว่าประมาณ 40,000 ล้านนะครับที่จะทำให้การค้าระหว่างไทยกับอิสราเอลอาจจะมีปัญหาในไตรมาสสุดท้ายของปี
ครับ ครับ
นะครับต้องบอกนะครับ
ผลกระทบมาเร็วจริงๆนะครับ
มาเร็วมาเร็วนะครับ
ครับ
นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศพูดถึงผลกระทบยังไงครับ
ครับรองศาสตราจารย์ดร.อัจพิสารวานิชนะครับบอกว่าหากสงครามยืดเยื้อเนี่ยจะทำให้การค้าของตะวันออกกลางกับโลกนะลดลง
ครับ
โดยอิสราเอลเนี่ยเป็นผู้ส่งออกอันดับ7ของตะวันออกกลางนะครับส่วนผู้ส่งออกอันดับ1คือซาอุตามด้วย UAE คูเวตอิหร่าน
ครับ
นะอิสราเอลเป็นผู้นำเข้าอันดับ3ก็จะกระทบกับการนำเข้าสินค้าของไทยครับ
นั่นแหละและก็อาจารย์อิฐเนี่ยยังบอกด้วยว่ามีแนวโน้มที่ราคาน้ำมันเนี่ยจะทะลุ
100 ล้าน 100 เหรียญต่อบาร์เรลใช่ครับ
100 เหรียญ 100 เหรียญต่อบาร์เรลนะฮะตอนนี้อยู่ที่80 กว่า
ครับ
80 กว่าอยู่ระหว่าง80 ถึง 90เนี่ย
ครับ
ถ้ากระทบไป100 เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยนะ ปัญหาเรื่องราคาสินค้าโดยเฉพาะน้ำมันมาแน่นะครับ
ครับมาแน่ครับ
เอาละครับนี่คือเราต้องจับตาต่อนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องของ
ครับ
สงคราม
ครับ
ใน อิสราเอลนะ
ครับ
ว่ามันจะจบยังไง
ครับ
จบแล้วเราได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนแน่นอนนะตอนนี้เราสูญเสียพี่น้องแรงงานไทยที่ไปใช้แรงงานนั้นเนี่ย20 กว่าคนละตามตัวเลขนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
ไม่รู้จะสูงขึ้นไหม
อืม
ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับครอบครัวของผู้ใช้แรงงานคนไทยนะครับที่ต้องสูญเสียในสงครามที่เราไม่ได้มีส่วนด้วย
ครับ ครับแล้วก็ยังมีตัวประกันอีกนะครับที่ต้องช่วยเหลือกัน
นะครับ ใช่ฮะที่ต้องหวังว่าทุกคนจะปลอดภัยนะครับ
ครับ ครับ
เราจะพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาดูนโยบายสำคัญของพรรคเพื่อไทยและนายกที่ชื่อเศรษฐาเงินดิจิตอลมันจะเกิดได้หรือไม่อย่างไรพักครู่เดียวครับ
ครับ